ทนายบางคนนะครับไปโฆษณาว่านะคดีบ้านกกอก ผมรับว่าความให้ลุงฟรีนะครับก็โดนร้องมันญาติไปแล้วตอนนี้นะสภาทนายกำลังสอบสวนมันญาติถ้าทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะครับนะครับ อะไรก็ว่าไป ของฟรีไม่มีในโลกครับ ขนาดไปฝากเงินขอปฏิทินยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีหรอกครับทนายความรับว่าความฟรีมีแต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ นะทนายบางคนนะครับไปโฆษณาว่านะคดีบ้านกกอก ผมรับว่าความให้ลุงฟรีนะครับก็โดนร้องมันญาติไปแล้วตอนนี้นะสภาทนายกำลังสอบสวนมันญาติถ้าทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะครับนะครับเพราะฉะนั้น ทนายความคนไหนนะครับที่บอกรับว่าความฟรีนะผมทำให้ลุงฟรีนะทวนใหญ่สุดท้ายเป็นไง มันไม่มีของฟรีสุดท้ายก็ต้องอะไรผมต้องขอถอนตัวนะครับ นะเขาเรียกว่าทนายความสายเทใช่หรือไม่ นะทำฟรีมันก็ต้องเทนะครับ สุดท้ายมันก็อ้างความเห็นไม่ตรงกันนะครับและทนายความคนที่บอกว่าจะไปทำคดีนะบ้านลุงพลฟรีเนี่ยผมไม่รับเงินนะครับรับว่าความฟรีตอนนี้ก็โดนร้องมันญาติอยู่สภาทนายรับรับเรื่องเรียบร้อยแล้วและสุดท้ายทนายความคนนี้ก็ได้ประกาศทาง เฟซบุ๊ก ว่านะผมขอถอนตัวจากทนายความลุงพล ก็เพราะอะไร ของฟรีมันไม่มีในโลก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่เนี่ยไปนั่งรายการดังๆทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่ารายการไหนนะ นะแล้วก็บอกว่ามีทนายความมานั่งในรายการทีวีผมช่วยฟรีครับไม่มีหรอกครับของฟรี นะมานั่งพูดในรายการพอเลิกรายการรับเบี้ยเลี้ยงเสร็จหลังจากนั้นมันก็ติดต่ออะไรไม่ได้แล้วไม่มีของฟรี ทนายความเสียเงินทั้งนั้นทนายความฟรีคุณต้องไปศาล ไปที่ศาลนะศาลจะตั้งให้คุณฟรีถ้าคุณโดนดำเนินคดีอาญานะ นะครับ ไม่ว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องชั้นสืบนะคุณไม่เอาของฟรีที่นั่นทนายความทั่วไปไม่มีฟรีฟรีไม่ได้ผิดมัญญาต นะครับไม่มีของฟรีอย่าไปเชื่อ นะครับ นะยิ่งทนายความออกไอ้ทีวีอะไรไปนั่งนั่งนะทำฟรีผมช่วยช่วยฟรีไม่มีแล้วครับมันก็นั่ง พูดอยู่ในรายการแค่นั้นนะ พอรายการเลิกครับติดต่อไม่ได้ไม่รับสายแล้ว นะนะครับเพราะนั้นอย่าไปเชื่อของฟรีไม่มีในโลกนะเชื่อผม เอ่ออยากทราบว่าพี่มีลูกสามคนพี่จะยกให้สองคนอีกคนพี่ไม่ให้แบบนี้ได้ไหมอืม อะไรว่างงไหมอ่านแล้วงงมีลูกสามคนจะไปยกอะไรไปยกลูกให้คนอื่นได้ไงอ่ะนักข่าวอ่านข่าวแซะผิด ไหมครับไม่ผิดแล้วครับ นะครับเขาอยากแซะก็แซะไปไม่อยากดูก็ไม่ต้องไปดูเขาก็จบ นะครับโดยเฉพาะนักข่าวนักข่าวที่ก็แซะก็เรื่องเขาอะคนไทยมันชอบดราม่า ไม่มีความผิดอะไรแล้วครับ นะเราไม่ชอบช่องไหนก็ไม่ต้องดูแค่นั้นนะจะไปไปนั่งด่าเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ฟ้องเราอีก อ่านะครับเออเข้าใจนะครับอืมนะครับนะก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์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 เช็คชื่อ ด้วยนะครับอืม อาจารย์แทงใจดำเลย อืมนะครับ ไพวันไม่ได้กินเงินภาษีประชาชนเหมือนข้าราชการหรือสสในสภาสิทธิชัยบอก นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวไปเที่ยวไปด่าเขา เขาไม่ใช่เป็นข้าราชการไม่ใช่เป็นนักการเมืองบางคนจะไปด่าไพวัน ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้อะไรต่างๆนะทางที่ดีก็อย่าไปสอใส่เกือกเขาเลยแล้วก็ไอพิธีกรรายการดังๆทั้งหลายเนี่ยก็อย่าไปสอใส่เกือกไปเชิญเข้ามานะพอเชิญเข้ามาเป็นพิธีกรเสร็จแล้วก็ไป เอาเรื่องไม่ดีไปบูลลี่เขา อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะมันนะเพราะนั้นมองอะไรมองกลางๆนะพวกพิธีกรนักข่าวอะไรเดี๋ยวนี้บางคนบางท่านเนี่ยมันก็หิวแสงเหลือเกินอ่ะ นะวันๆนี่ก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเมียหลวงเมียน้อยเอามาออกทีวีก็ไม่เข้าใจแล้วกันฝากกสทชช่วยไปดำเนินคดีกับไอ้พวกนี้หน่อย นะ นะครับ เอฟ ซี จากเมลเบิร์นออสเตรเลียคุณสมพร นะนะครับ อืม อืมนะครับว่ากันไป เอ่อเพราะหนูรู้พี่ของจริงอาจารย์ลุงวิศวะยิงเด็กวัยรุ่นตายที่แถวบางแสนจบไปยังจบไปแล้ว ศาลฎีกาพิพากษาว่าเป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุจำคุกไม่เกินห้าปีรอการลงโทษ นะครับจบไปแล้วครับ ตรงไปตรงมาให้ความรู้แชร์แล้วครับขอบคุณครับจากสงขลาคดีลุงพลไปถึงไหนแล้ว นะครับลุงพลก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ก็ว่ากันไปชนะแพ้อยู่ที่ศาล ไม่ใช่อยู่ที่อะไรนะไอ้พวกนักวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆอยู่ที่ศาลตัดสิน นะครับ อ่าอืม ทนายเดชาประธานของทนายทั้งประเทศหรือครับอ่าครับ สบายสบายนะครับ ประชาธิปไตยจริงมีสองพรรคนะอืม อืมเสรีรวมไทยกับก้าวไกลใช่หรือไม่อ่าก็แล้วแต่ท่านนะครับท่านชอบพรรคไหนตามสบายครับดีหมดทุกพรรคครับ นะอ่าไม่มีพรรคไหนชั่วร้ายแล้วครับดีทั้งนั้น อาจารย์ทานทานไวน์กันครับต่อได้ครับขอบคุณครับผมก็มีไวน์มีอะไรผมเตรียมมาแล้ว นะพรรคพวกก็มาให้ครับส่วนใหญ่มาก็คนละสองขวดหกขวดได้ตลอดนะครับ นะครับนะแต่ที่พูดนี่ไม่ได้ให้ใครเอาไวน์มาให้ผมนะผมมีปัญญาซื้อเองไม่ต้องมาไม่ต้องมาซื้ออะไรให้ผมนะครับ นะผมก็นั่งกินก็ว่ามานะก็วันหนึ่งก็ขวดหนึ่ง นะนะครับหรือครึ่งขวดก็แล้วแต่ เขาไปไลฟ์อะไรเอ่อเอ่ออะไรวะเนี่ยอืม เขาไปไลฟ์สดช่องไหนมันก็ตามไปด่าเขาอืมนะครับอืม นะครับเนี่ยนะ ก็ทำให้ทิศไปวันตะวะตะบะแตกคุณวีระบอกนะครับก็บางคนไม่ชอบเขาตามไปด่าเขาทั่ว นะนะครับฟังแล้วก็มันก็มันก็น่าเห็นใจอ่ะเนี่ยทิศไปวันก็สมปองก็ช่วงหลังก็โดนด่าหนักก็น่าสงสารเขา ไม่มีหรอกครับทนายความรับว่าความฟรีมีแต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ นะทนายบางคนนะครับไปโฆษณาว่านะคดีบ้านกกอก ผมรับว่าความให้ลุงฟรีนะครับก็โดนร้องมันญาติไปแล้วตอนนี้นะสภาทนายกำลังสอบสวนมันญาติถ้าทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะครับนะครับ
Run.